ต้องพุ่งหนีนะฮะ
ใช้วิธี
พุ่งหล่าเออ
ใช้วิธีเฉือนกันปะ
ขนาดพุ่งยังหนีไม่ได้ เกาที่กองอ่ะ
มีมี heavy ไหมครับ
ต่อไปก็ยิงได้ยิงดี
เออ medic อยู่นี่
เฮ้ยใครหิววะอ๋อ
ไอ
เฮ้ย
เออ snipe เดี๋ยวนี้โคตรเก่งอะ ลอยได้
แหลกครับ มันแหลกคอมมันกาก
ทำคอมใหม่สิครับ
ไปบอกมันสิบอกอะไรผม
อีดก snipe เดี๋ยวนี้มึงก็ยิงจริงเลยไอ้สัตว์ ไหนยักก็กูเป็นหมาเลย
วันนี้เราจะไปถึงจุดหมาย
ขอเบนอีกคนนึงดิ มีไหม
Sentry going up.
จะตายแล้วเนี่ย โอ้ไม่ถึงกับจะตายตายแล้วเด้อ Medic
Dispenser going up.
Medic ไอ้สัตว์ เอือ